นี่นะพี่น้องผู้ใดอยากจับจองเลยเผาโทรมาจับจองไว้ได้นะครับ อีกบ่เกินสองสามเดือนเพิ่งจะปล่อยแล้ว
ปล่อยครับปล่อย
นะครับ เบิ้งนี่แม่ครับ นี่พวกรุ่นแม่นะ แม่เป็นจังสี่ครับ ส่วนพอพันธุ์น่ะเดี๋ยวผมสีเอารูปไปให้นะครับบักจูเนียร์เนาะ
จูเนียร์
ครับจูเนียร์ก็เสียไปแล้ว
นี่ครับ นี่ครับแม่แม่กับลูกเบิ่งแม่นี่ลูกนี่ลูกนั่นแม่
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุภูทุกคนครับมื่อนี้อยู่กับเกษตรเมืองศรี Channel ครับมื่อนี้มาอัปเดตนะครับ เด็กหน่อย อัปเดตเด็กหน่อย อัปเดตพ่อพันธุ์นำ
แม่น
นะครับ อยู่ที่นรินทร์ฟาร์มนะครับบ้านโนนตำบลโพนข่าอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษที่เก่าครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพ่อ
อ้าวสวัสดีกันดูนะฮะเนาะ
พ่อกันดูเนาะเข้าก็พ่อกันดูเถอะ
อ่าตอนนี้อยู่ที่คอกนรินทร์ฟาร์มสายสายตัวไหนสวัสดีเด็กหน่อย นี่บ่
นี่เด็กน้อยนอนปงงแงงงนาน
โอ้นั่นนั่นนั่น
อาทิตย์หนึ่งครับอาทิตย์หนึ่ง
ตัวไหนก่อน
เจ็ดวัน
ลูกบักใดนี่ลูกโฟตันคือว่าลูกบัก
ลูกเอ่อบอกจูเนียร์
ลูกบักจูเนียร์แต่ว่าจูเนียร์นั่นเสียแล้ว
เรียบร้อย
นะครับพอพันธุ์ที่อ่าตอนนั้นเนาะที่เขามาถ่ายจูเนียร์เสียแล้วนะครับ
แมน
เป็นโรคว่าใช่ยัง
เป็นเพิ่นเป็นไข่เอาเอาซอยบ่ทันบ่มีคนอยู่
อ๋อเป็นไข่ ครับเป็นไข่แล้วเอาบอท่านเนาะเรียบร้อยเลยนะครับบักจูเนียร์
เหลือไว้แต่ลูกครับกับเมีย
เอาไปใส่เบิร์ดนี่
อยู่ข้างนอกครับประมาณหกเจ็ดตัว
เอาปล่อยบ่
ปล่อยไว้ซุปหนึ่งปล่อยมันมันบ่เข้ามามันปล่อยแต่มันบ่เข้ามา
อืมนี่อ๋อนี่ที่เฮาไปเอามาใหม่อยู่สารคาม
เป็นญาติ
โอ้คือย่านคนเนาะมันคือบักจูเนียร์เนาะจูเนียร์นี่แลนปั๊มได้เลยนี่นะครับโอ้ยาวแห้งพี่น้องมึงเชื่อโอ้ต่างจากมือเขามาเนาะ
แม่น แม่นครับสองอาทิตย์เท่านั้น
นี่นะครับ บักโฟตอน
ดูก่อน
บักนี่เศร้าบักนี่เศร้า
ดีเซลครับดีเซลมาอยู่นี่ได้ซื้อดีเซลเด้
เออบักนี่เศร้า
นี่ยังบ่เต็มโค้งวันใดอีกจักเดือนหนึ่งไม่สิเต็มโค้ง
บอกว่ามันมาจากแอฟริกานะครับพันธุ์มาจากแอฟริกาเนาะ
แม่น
ตัวเลยตั้งชื่อว่าบักนี้เช่า
ดีเช่า
เออหนังสมัยก่อนครับพี่น้อง
เบิ่งแม่กับลูกครับ
ตีเขายังบ้านเห็นรูปแบบโฟตอนเนาะยังบ้านมาเนาะนี่มึงนี่ครับ
ยังโปรตอนพันสมเลย
ยัง
โปรตอนสมพันเป็นครับ
ยังหน่อยอยู่
ยังน้อยอยู่ยังเซิงเซิงกับเซิงทั้งหัวพี่น้องเซิงบ่เป็น
นี่นะครับหันขางลูกโฟตอนหันขางแล้ว
ย่านพี่น้องย่านฉีดยา
นี่นะครับ พอพันธุ์ตัวใหม่ขอกนรินทร์ฟาร์มไปเอามากมาเลย ใส่ใส่ว่าปล่อยโอ้น่ะปล่อยอยู่นั่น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 
ตัวนี้ปล่อยไว้
โอ้งามเนาะ
สุดยอด
ขาวจั๊วะเลยครับ
มีแต่บอครับอยู่นี่
มีแต่ลูกผสมบ่อเลย
ลูกสมบอทั้งหมด
โอ้ปล่อยมันจังสีได้บ่
ปล่อยไว้จังที่ที่ไหน
พอเวลาใดมันจังสีเข้าคอกก่อน
ทุ่มหนึ่ง
โอ้ทุ่มหนึ่งเพิ่นจังสีเข้าคอก เอาอ่ะตัวจังสีเป็นแม่พันธุ์นี่ยัง
ตัวนี้ตัวนี้ยังยังตัวนี้ได้ แปดเดือน ให้ครบปีหนึ่งก่อน
แปดเดือน
งานนี่ตัวผู้ไปเอามาน้ำกัน
ที่ว่าอันนี้อันนี้ไปเอาใหม่ป่ะครับ ตัวนี้
ตัวนี้อยู่นี่
มันอยู่นี่แต่
นี่ตัว ตัวนี้ไปเอามาใหม่น้ำกัน
แต่แต่รุ่นมักจูเนียร์แล้ว
แมน
โอ้ทั้งฝุ่นงามแห้ง ขาวจูนพูนเลย
นี่ตัวนี้ไปเอามาพร้อมโปรตอนครับ ไงแล้ว
ตัวพอพันธุ์
ตัวพอพัน
ใช่ไหมที่ไปเอามาพร้อมกับโฟตอน
แมน ถูกต้อง
นะครับ
สนใจทักเข้ามาได้ครับตัวนี้
ยังหนุ่มเลยตัวนี้ยังเด็กหน่อยเลย อายุมันหลายมาหลายตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้เขาไว้หาเดือน
หาเดียนเท่านั้น
แค่หาเดือน
เอาตอนนี้กระบาดนี่ตัวนี้ถ้าสิขาย
ตัวนี้ ตัวนี้ตีไว้นะหาพันครับ หาเดือน
นี่ครับ พอพันธุ์ เลือดลอยเนาะ
บอเลือดสูง
อันนี้คือเลือดสูง
แม่เป็น
อ๋อพอ
พอเป็นบอร้อย
พอเป็นไอ้ลอยแท้เลย
แต่แม่เป็น
แม่เป็นลูกผสม
เป็นลูกผสม
ออกมารุ่นนี้ก็บอกโฟตอนแหละเนาะ
เหมือนมาพร้อมกัน
โอ้บรรยากาศทงไฮทงหน้าเย้สบายเนาะ มีความสุข
เอาไว้ไปอัปเดตฟาร์มไงครับ
โอ้อันนี้คืออันนี้คอกน้อยวะ
ไป มีของหน่อยไปหาของไงก่อนบ่
อันนี้คอกน้อยนะครับ
พาไปเบิ่งเด็กหน่อยครับ
เอาใส่เด็กน้อยที่เขาขายป่ะ
น้อยจังซี่ก็ เพิ่นบ่ทันขายมีคนมาเบิ่งหลายแล้วล่ะ
นี่นี่ นี่เนี่ยถ้าเด็กน้อยแบบจังสีนี่คือตัวข้างหลังนี่เขาขายป่ะ
เพิ่นบ่ขาย
อืม
ตรงนี้คือมันยังต้องยานมสามเดือนขึ้นไป จังสิปล่อย
สามเดือนไปจังปล่อยได้
แม่นคือตอนนี้กินนมอยู่เอาออกจากแม่บ่ได้
อ่าโอเคไปอัปเดตฟาร์มยังก็ได้ไป ว้ยแนมบ่เศร้าเลยเนาะบางนี้เช่า พี่น้อง
ใหญ่เลยครับ
มาเห็นอย่างกันวะ
ตัวจริงใหญ่เด้ใหญ่ก็บอกจูเนียร์นะครับ
อันนี้ลอยแท้ครับ
ตอนนี้ตอนนี้ใหญ่กว่าจูเนียร์แล้วตอนนี้
ลอย
ย่านแม่ย่านคนย่านฉีดยา
โอ้โห ยาวแฮงโน่
เงา
โอ้ต่างจากมือที่เอามาแฮงตอนนั้นยังน้อยๆอยู่เลย
แมน
โอ้เบิ่ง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 พี่น้อง นี่พ่อพันธุ์ที่เพิ่นรับมา พ่อพันธุ์ใหม่เลยเนาะเอิ้นว่าพ่อพันธุ์ใหม่ของของของฟาร์มนี่
แมน
อื้อหือ โอ้โหโอเคครับ เอาไปอัปเดต ของใหญ่เพิ่น
พี่น้องก็เห็นบ่แม่แดงเบิ่งลูกนั่น ผมให้เบิ่งลูกก่อนนั่น เคยเห็นบ่
อันนั้นลูกเพิ่นบ่ลูก
แมน
ไอ้ตัวขาวๆนะแต่แม่แม่เป็นสีแดง
แมนเบิ่งเบิ่ง แม่เป็นสีแดง
บ่บ่
บ่
บ่แดง
บ่ไม่บ่แมนบ่แดงเป็นซาเนียนลูกลูกตัวนั้นแม่เพิ่นสีดำ นั่นแม่เพิ่นสีดำ
อ
อืมเป็นืลูกเป็นเป็นแม่ของอีตัวแดงตัว
ม แองโก ออกมาเป็นบ่อลูกผสมเลยเพราะว่าพรเป็นพรเป็นบ่อ
แมน แมน แมนพรเป็นบ่
ครับโอเคครับมาหอดฟาร์ม ไงของอายเพิ่นแล้ว เอาว่าถึงจุดเริ่มต้นเป็นไปเป็นมาเนี่ยเพื่อพี่น้องว่าได้เบิ่งคลิปแรกเฮา
เอาจัดไปครับ
นะครับ
เอาเว้ารอบสองได้บาทนี่
อ่ารอบสอง
อัน แรกกับเบิ้งใน YouTube ศึกษา การเลี้ยงการหยังก่อน ว่าเพิ่นเขาเลี้ยงจังไดจังสิ จังสิแบบจังอยู่ได้โดนๆนะแบบเบิ่งโลกเบิ่งภัยมัน
อืม
ไปไปเอามาลองก่อนสิบแม่จาก ก็คือคนเลี้ยงไหมเนาะพี่น้องเห็นหยังก็ซื้อนะ
ครับ
ได้มาแบบบ่แม่นจังซี่ดอกบ่แม่นสีแนวนี้ดอกสีแดงๆดำๆเนี่ยสีขาวล้วนก็มี
เขาตัวเอาก็ซื้อไปเลยตอนนั้น
แมนตอนนั้นซื้อเบิดไปเหมามาสิบสิบแม่สองหมื่นกว่าๆนี่แหละ มาเลี้ยงไว้ก่อน
แม่หยังแม่ลูกบ่
แม่ซื้อนี่แหละแม่พันธุ์เขาว่าท้องสิเอามาหอดกับบ่ท้องนะ แต่ว่าเขาตัวขายมาเนาะตะกี้เอามาลองเบิ่งมัน
อืม
มันเลี้ยงเริ่มแรกอะเลี้ยงสายพันธุ์พื้นบ้านครับเขาเอิ้นว่าแพะ แพะสายพันธุ์พื้นบ้านแบบนั้นแหละครับแบบแดงๆรุ่นแดงๆกัน
แพะบ้าน
แพะบ้านครับเลี้ยงเป็นปีกับบ่ใหญ่ เลี้ยงยังไงกับบ่ใหญ่ก็สิซ้ำนี่แหละนี่นี่แบบพื้นบ้านนั่นติ บ่มีใหญ่ บัดนี้เลยอยากลองเปลี่ยนสายพันธุ์เบิ่ง มาเล่นหันมาเล่นบ่อสายพันธุ์เลือดสูงลองไปหาซื้อน้ำฟาร์มใหญ่ครับ
อืมที่ว่าได้บ่มานี่สี่เดือนเห็นผล
แมน อีเรียนเห็นผลเลย
เห็นผลเลยนะครับ
ทุ่มทุ่มทุนไป สองแสน เอาลงไปเลยสองแสน ได้บอครับ ได้บอแค่ประมาณ ยี่สิบแม่ ได้สำนั่นแหละ เราก็มาลองเลี้ยง
สองแสน
สองแสนเอาลูกมัน เลี้ยงเอาลูก ปีแรก ปีแรกนี่คือสองแสนนั่นเป็นทุนไปก่อนครับแต่ว่าปีที่สองมาคือกำไรของเราครับลูกสูตรสองปีแรกขายแต่ลูกกัน
อืม
ขายเฉพาะลูกในสี่เดือนได้แปดหมื่น
พูดนะครับเกือบเกือบคืนทุนเลยได้นั่น
แปดหมื่นเลย นั่นคือคือเอาเอาแม่ไปก่อน สูตรเก่า มาขายสูตรสองได้อยู่ระหว่างแสนแสนสองครับ สูตรที่สอง มานี่นี่ตอนนี้นี่สุดสามสุดสี่ตัวนี้มันคือสุดที่สี่ครับแต่ว่าเป็นเป็นพวกนี้เลือดสูงหมดแล้วบัดนี้ บ่มีสังโลครับรอบสุดนี่เป็นสายพันธุ์แล้วคือสิขายสายพันธุ์เลย
ขายสายพันธุ์เลย
แมน ตัวหนึ่งยืนไว้เลยผมสิขายยืนไว้ คือน้อยๆสิมีแต่สายพันธุ์เลยครับนี่
ขึ้นชื่อว่าแพะนี่ตลาดรองรับแน่นอน
แน่นอนครับคือคือโทรตอนนี้กับมาตอนนี้เลยบอกค่ะ
นะครับ บ่จำเป็นต้องว่า ตัดสินใจยากเนาะพี่น้องเนาะนะครับตลาดรองรับแน่นอน
แมนเพราะ พอข้ากับหู้เริ่มหู้จากฟาร์มหลายแล้วนะจากฟาร์มนี่หลายแล้วเขากะ
โอ้เด็กน้อย
เริ่มเล็กหน่อยครับ
หลายปานใดนี่เด็กน้อยนี่จัง
สิบเจ็ดตัวครับ
สิบเจ็ดตัว
หนึ่งภายในหนึ่งอาทิตย์ออกลูกสิบเจ็ดตัว
อาทิตย์เดียวนะครับพี่น้องสิบเจ็ดตัว
ครับ
มันก็ ไอแพะตัวหนึ่งมันก็ออกสองเลยเนาะ
แม่น
ออกแฝดเนาะส่วนมากเนาะ
นี่ นี่แต่ส่วนมากนี่มันสิออกตัวหนึ่งหลายกว่ามันก็เลยเป็นสิบปกติคันแม่นจังหนึ่งกะลูกประมาณยี่สิบกว่าครับคันออกเป็นแฝด
อื
นี่มันเป็นแม่ท้องสาวเบิดมันก็เลยเป็น
ม
เป็นตัวหนึ่งไปก่อนนะลังตัวก็ออกสองนะ
โอ้ถ้าแม่ท้องสาวแรกนี่บางเทื่อสิออกตัวหนึ่งก็หลาย
แมน
แต่ว่าถ้าแม่ท้องสองท้องสามไปแล้วมีสิทธิ์ออกแฝดสูง
แมนสูงเลยแบบออกเลยแหละเพราะว่าสูงคือออกมานี่คือเห็นสองเลย
ครับ
นี่ครับนี่แฝดครับคุณ นี่แฝดแต่โบแมนแม่เพิ่นนั่นนั่นนี่แฝดในบ่หัวหัวหัวอันแดงๆหน่อยๆนี่แม่ เบิ่งเด้อคือกันบ่บัดนี่แม่
นี่แม่ครับ
นี่แม่ครับ
แต่ว่าพอเพิ่นเป็นขาวคอแดงเนาะ
แม่นพอเพิ่น
นี่ก็เลยออกมาเป็นจังซี่นี่ลูกเพิ่น
ใหญ่ พูดพูดพูดตัวพุ่นผู้พุ่นยืนน้ำกันนั่นแม่นครับยังเออยัง
โอ้นี่นี่นี่คู่นี่ โอ้ออกคือแม่ตัวละเนาะ
นี่คือนี่คือเปิดโอกาสจับจองเลยครับอีกประมาณสองเดือนก็ปล่อยแล้ว
สองเดือนปล่อยแล้ว
ปล่อย
เอาตั้งราคาไว้แล้วบันไดเพื่อพี่น้องอยากได้
คือคือตอนนี้
เพราะ ยังยังยัง
ยังยังอยู่มันยังน้อยอยู่
โอ้ยังอยู่ยังอยู่เอาไปขามขามเลยได้นี่ถือโอกาสขามไม่ได้นี่
ครับ
มันตื่นบ่เด็กน้อยนี่ เฮ้ยหลับบ่ เฮ้ยหลับบ่ลูกหลับบ่ละเอ้ยจ้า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 
แม่ไปอยู่ แม่ไปแม่ไปหากิน
อ๋อแม่ไปรอ
ไปตีสีลายอยู่ข้อนี้ถิ่มไว้แต่ลูกครับไปเลาะ เมืองครับเด็กน้อย
โอ้โหสิบเจ็ดโต้เนาะ
สิบเจ็ดตัว
จากอาทิตย์ละอ้ายนี่ตัวนี้นี่พวกนี้นี่
รุ่มนี่เพิ่งได้อาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์เดียว
ครับตัวใดขันออกตัวเดียวสีตัวใหญ่
ออกมาหลายโลป่ะไหน
กูออกมามีตัว สองโลเจ็ดกับสามโล มักคนครับคุณ
ผู้ใดนี่เนี่ยมึงในกล่องผู้ใดนี่ นี่นะพี่น้องผู้ใดอยาก จับจ้องเลยเผาโทรมา จับจ้องไว้ได้นะครับอีกบ่เกินสองสามเดือนเพิ่งกับปล่อยแล้ว
ปล่อยครับปล่อย
นะครับ เบิ้งนี่แม่ครับนี่พวกรุ่นแม่นะ แม่เป็นจังสี่ครับ ส่วนพอพันธุ์น่ะ เดี๋ยวผมสีเอารูปไปให้นะครับบักจูเนียร์เนาะ
จูเนียร์
ครับจูเนียร์ก็เสียไปแล้ว
นี่ครับ นี่ครับแม่แม่กับลูก เบิ่งแม่นี่ลูกนี่ลูก นั่นแม่
นี่นะครับเอาให้พี่น้องตัดสินใจเบิ่งนะครับระหว่างแม่
พูนลูก
พันธุ์
พูน
กับพ่อพันธุ์นะครับตัวนี้นะครับผู้ใดอยากจับจองนะครับเด็กหน่อยจับจองได้เลยนี่ มีโอกาสมากมื้อนี้ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับแต่เข้าว่าเด็กน้อยออกหลายแห้ง พูดพูดพูดทั้งพุ่น แองโก้บ่น่ะ
แองโกครับนั่นแม่มันยัง
นี่ลูกเนาะ
นี่ลูก
นะครับ
นี่แม่นเบิดเลยนี่ แม่นี่ลูกแม่นเบิดเลยสุดเบิดเลยนี่ครอบครัวเพิ่นนะ แม่เดียว
นี่ซาแนนกับแองโกมีอย่างละตัวครับคอกนี้
แม่น ยามคนกัน
ส่วนมากก็จะเป็นบ่อลูกผสมได้เนาะฟาร์มนี่
นี่ลูก ครับ
ขายสายพันธุ์ได้
ขายสายพันธุ์ได้
เดี๋ยวครับ
คือเด็กเด็กน้อยชุดนี้ขายสายพันธุ์ได้เบิดทุกตัว
เดี๋ยวครับว่า โบเกิล ปีหนา จิจัด ขุน
ถูกต้องครับตอนนี้ ตอนนี้คือ รอรอเบิ่งสถานการณ์ก่อน
ครับ
เพราะว่าสิได้เฮ็ดคอกนี่สิได้เฮ็ดอยู่
แพ้ขุนเนาะต่อไป
บ่เกินปีหน้าสิได้เห็นคอกขุนครับเลี้ยงขุนงามๆเลย
นี่นี่ลูกแฝดลูกแฝดเพื่อนพี่น้อง นี่แฝดเนาะ
แฝด แฝดผู้แฝดแม่มั้งจำบ่ผิดนี่ตัวนี้ตัวผู้
เอาบอกให้ฟังเนี่ยว่า ไอ้แฝดนี่กับตัวเดียวนี่ ตัวเดียวที่ออกลูกออกตัวเดียวนี่มีสิทธิ์ใหญ่กว่าบ่
แม่นสิใหญ่กว่า
โอ้มึงเจียบพี่น้อง
เบิ่งหุ่นครับนี่หุ่นแม่หุ่นลูกครับ
นี่ครับแม่นี่ลูกครับ
นี่ข้างหลัง
ตามแม่อยู่เลยนี่
หุ่นครับ
อ่าเปิดจับจองเด้อพี่น้องเด้อสำหรับนรินทร์ฟาร์ม
ตัวนี้ตัวนี้ตัวแม่ครับแต่ตัวแม่อยากสีหลายแน่
โทรสอบถามมาได้เลยนะครับ นี่ครับเบิ้งรุ่นแม่ เอาให้พี่น้องเบิ้งสำเนียงว่าเนาะมื้อนี้
แม่นเอาเอาพ่อหอมปากหอมคอก่อน
อ่าพ่อหอมปากหอมคอพร้อมจับจ้อง นะครับมาก่อนได้ก่อนไว้ถือว่ามาจำก่อนได้ก่อนบ่แม่นมาก่อนได้ก่อนเด้
มาก่อนได้ก่อน มาก่อนได้ก่อนครับอยู่นี่บ่บ่มีการกินมัดจำ
อ่าบ่มีการกินมัดจำครับ
บ่มีการให้มัดจำเลย
บ่มีจ้องเนาะ
บ่มีจอง
มาก่อนคือได้ก่อนเลย
มาก่อนได้ก่อน
นะครับ อู้ดึงหน่อยหลายดีครับ
ยืนเต็มเลย อาทิตย์เดียวครับออกเบิดกูแม่เลยแพ้อยู่นี่ ยี่สิบกว่าแม่ออกเบิดเลย
โอ้เสียดายแบบ จูเนียร์เนาะจูเนียร์เป็นการเป็นงานได้นี่
แม่ อยู่เนี่ยปกติเพิ่นอยู่นี่เพิ่นมาหาแล้ว
นะครับ
เป็นไข่ครับพี่น้องเอาฉีดยาบัวฟื้นฟื้นอยู่แต่มันเอาบ่ทัน
บักเดี๋ยวข้าว่าบักพอพันธุ์ใหม่ก็เป็นแต่ว่าบักนั้นฟื้น
บางบางนั่นฟื้นมันมัน
เอาท่านเดียวบักนั้น
มันวัยรุ่นกว่ามันวัยรุ่นมันฟื้นตัวไว้
ไวรุ่นมันแข็งแรงเนาะโอ้เสียดายบักจูเนียร์ครับ
เบิ่งนี่นู่นนู่น
สมดีครับพี่น้องเบิ่งจิล่ะเบิ่งลูกเต้ามันจิล่ะ
แมนเบิดเลยครับสุดสามสุดตึงนี่สุดนี่สุดที่สาม
เออ
นี่ตัวนึงนอนหลับอยู่อีกตัวหนึ่ง
เสียดายบักจูเนียร์ครับเพิ่นก็ว่าเพิ่นกำลังสิปล่อยไปตอนนั้นสองหมื่นกว่านึงเนาะ
ครับ
โอ้เสียดายเสียดายแห้งครับ นี่นะครับคือคือ เกษตรกรรุ่นใหม่ครับพี่น้องเลี้ยงแพะ ได้เนาะเอาวันนี้ก็เอาพ่อหอมปากหอมคอเอาฝากสองทางติดต่อมาให้พี่น้องได้บานี่ผู้ใดอยากจับจ้องมานี่
ไปทั้ง Facebook เบียร์นะครับเป็นภาษาอังกฤษด้วยครับเด้อพี่น้อง แล้วก็ กันที่ว่าอย่างอื่นกันเอาแต่ Facebook กับพ่อแล้วล่ะ
เอาเอาเบอร์โทรศัพท์บ่
โอ้ยเบอร์ก็มีอยู่เนี่ยอันเก่านั่นเดี๋ยวเอาเบอร์อยู่บ่เอาเบอร์ก็ศูนย์เอาศูนย์แปดสองหนึ่งห้าสามศูนย์สองหนึ่งเจ็ด
เอาเบอร์โทรศัพท์นำ อ่านะครับเบอร์นี่โทรมาจับจ้องได้เลยนะครับ
เบิ่งตัวนี้ครับตัวผู้ครับอนาคตพอพันธุ์
ตัวผู้มีจากตัวตัวน้อยๆนี่
ตัวผู้อยู่สิบตัวครับ เบิ่งครับหุ่นให้ถือครับให้ถือเลย
บ่เอา
อ๋อ
ย่านยำตกมือ
นี่ ย่านพี่น้องบ่เสียว่ามันใหญ่เบิ่งอุ้มไปเบิ่งเลย
อาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียว ลูกตัวเดียวเด้อใส่แม่บ่อยู่ใส่บุญ แม่บ่อยู่อยู่นี่ พี่น้องเบิ่งรับ เบิ่ง
หัวหัวหายใจออกบ่แล้วนะ อ่าโอเคครับสำหรับนรินทร์ฟาร์มมื้อนี้นะครับจัดบ้านโนน ตำบลโพนข่าอำเภอเมืองศรีสะเกษครับพี่น้องอ่าสำหรับ มื้อนี้นะครับก็เอาสมีได้เนาะ
ทำนี่ครับ
นะครับฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์ให้เกษตรเมืองศรีนำ
ครับ
นะเป็นกำลังใจผมน้อยๆเนาะ
งาน
เพื่อเฮ็ดคลิปต่อไปครับ
ติด แบบนี้กำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป
อ่าโอเคครับสำหรับผมกับนรินทร์ฟาร์มมื้อนี้ก็ ลาพี่น้องไปก่อนเนาะ
ครับผม
นะครับสวัสดีครับพี่น้องครับ